สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแฟนบอลทุกท่านนะครับจะได้อัปเดตข่าวสารเรื่องแรกครับเรื่องของการเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ King World Stadium ข่าวที่2ครับเผยจำนวนนัดหากเลสเตอร์ซิตี้เข้าชิงบอลถ้วยทุกรายการ ข่าวที่3ครับเลสเตอร์เปิดศึกทีมดัง Premier League ชิงดัมสการ์ดข่าวที่4ครับข่าวลือแมดดิสันย้ายไปร่วมทัพปืนใหญ่และข่าวที่5ครับนักข่าวชื่อดังเผยหงยังสนใจคว้าตัวของบรานในอนาคต เริ่มต้นข่าวแรกกันนะครับที่สนาม King Power Stadium นะครับได้รับการเลือกให้เป็นสถานที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 แห่งใหม่ในเมืองเลสเตอร์โดยเตรียมเปิดให้บริการนะครับวันที่ 2 ถึง 13 กค.นี้นะครับแล้วก็คลินิกวัคซีนที่ King Power Stadium จะให้บริการในการฉีดวัคซีนแบบ Walk-in สำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับเพื่อให้ชาวเมืองเลสเตอร์ได้รับวัคซีนที่ป้องกันโควิด -19 อย่างทั่วถึงมากขึ้นโดยสำนักงานบริการสุขภาพแห่งชาตินะครับหรือว่า NHS ได้กระตุ้นให้ชาวเมืองเลสเตอร์นะครับได้รับวัคซีนก่อนวันที่ 19 กรกฎาคมนี้แอนดี้วิลเลียมผู้อำนวยการบริหารกลุ่มคลินิกแห่งชุมชนเลสเตอร์เชียร์นะครับและก็รัสแลนด์กล่าวว่าเราใกล้ที่จะได้กลับมาทำในสิ่งที่สำคัญที่หายไปช่วงล็อกดาวน์นะครับเราจึงจำเป็นต้องป้องกันโควิด -19 ให้ไกลจากเรามากที่สุดการมาฉีดวัคซีนของพวกคุณนะครับหมายถึงการช่วยป้องกันชุมชนของเราและทำให้กฎข้อบังคับต่างๆภายในชุมชนนั้นคลี่คลายลงไปทำให้ชุมชนนั้นกลับมาเป็นปกติมากยิ่งขึ้น สำหรับข่าวต่อมาครับ ฤดูกาล 2020 และ 21 ที่ผ่านมานะครับเลสเตอร์ซิตี้นั้นเนี่ยต้องลงเล่นรวมกันแล้วทั้งหมด 53 นัดทุกรายการนะครับโดยแบ่งจำนวนนัดที่ลงสนามในรายการต่างๆดังนี้ Premier League ครับ 38 นัด FA ครับ 6 นัดนับตั้งแต่รอบที่ 3 จนถึงนัดชิงชนะเลิศต่อไปครับคาราบาวครับ 1 นัดครับที่เราพ่ายให้กับอาร์เซนอลในรอบที่ 3 นะครับ ต่อไปครับยูฟ่ายูโรปาลีก 8 นัดซึ่งนับตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม 6 นัดแล้วก็รอบ 32 ทีมอีก 2 นัดนะครับรวมเกมที่ต้องลงเล่นในฤดูกาล 2020 และ 21 ไปทั้งสิ้น 53 นัดซึ่งหากในฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดขึ้นนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้สามารถทำผลงานได้ดีแล้วก็ไปถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยในทุกรายการนะครับลูกทีมของบรานโเจอร์เนี่ยจะต้องลงเล่นมากสุดถึง 65 นัดแบ่งเป็นรายการต่างๆดังนี้ Community Shield นะครับ 1 นัด Premier League 38 นัด FA ครับ 6 นัดนับตั้งแต่รอบที่ 3 นะครับจนถึงนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับ 5 นัดนับตั้งแต่รอบที่ 3 จนถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับต่อไปครับยูฟ่ายูโรปาลีกประมาณ 13-15 นัดถ้าจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับจะลงเตะรวม 13 นัดจนถึงนัดชิงชนะเลิศหากจบรองแชมป์กลุ่มนะครับจะมีเพลย์ออฟเพิ่มขึ้นอีก 2 นัดทำให้ต้องเตะ 15 นัดถึงนัดชิงชนะเลิศด้วยนะฮะรวมเกมที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับต้องลงเล่นในฤดูกาลใหม่ที่ถึงนี้นะครับหากเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศในฟุตบอลถ้วยทุกรายการนะครับจะเป็นจำนวนทั้งสิ้น 63-65 นัดเลยทีเดียว สำหรับข่าวต่อไปครับ โอกาสที่เราจะได้เห็นมิเกลดัมสการ์นะครับย้ายมาโชว์ทักษะลูกหนังบนเวที Premier League ในฤดูกาลที่ถึงนี้ใกล้เป็นจริงแล้วนะครับดาวเตะวัย21ปีรายนี้ได้รับการขนานนามว่าจะเป็นดาวที่สดใสบนเส้นทางการเล่นฟุตบอลตั้งแต่ที่เขาก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรนอร์ทเจลแลนด์ในวัย 17 ปีและหลังจากที่ฤดูกาลที่น่าประทับใจกับอาชีพการค้าแข้งของเขาในอิตาลีกับสโมสรอย่างซามโดเรียนะครับที่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาหลังจากที่ย้ายมาร่วมทีมเพียง1ปีอีกทั้งผลงานของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมในศึกยูโรในซัมเมอร์นี้ด้วยจึงทำให้เขากลายเป็นอีกหนึ่งจุดสนใจนะครับของเหล่าบิ๊กทีมทั้งหลายนะครับที่อยากจะได้ร่วมทัพทำให้บรรดาสื่อชั้นนำต่างๆคาดว่าโอกาสที่เขาจะย้ายไปเล่นที่อังกฤษนั้นเนี่ยอาจจะเร็วกว่าที่คาดคิดเอาไว้ก่อนหน้านี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับทีมดังบนกลองอังกฤษอย่างคริสตัลพาเลซเวสต์แฮมยูไนเต็ดเซาท์แฮมป์ตันลีดยูไนเต็ดเลสเตอร์ซิตี้และก็สเปอร์นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายทีมในอิตาลีด้วยเช่นเดียวกันที่ตามจีบแข้งเนื้อหอมรายนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็หวังว่าอยากจะไปร่วมทีมให้ได้สื่อระบุว่าผู้อำนวยการฟุตบอลคนใหม่นะครับของสปอร์ตฟาบิโอ พาราสติซีนะครับนั้นมีความปลื้มแข้งรายนี้เอามากๆนะครับและหวังว่าจะคว้าเขาไปร่วมทัพไก่เดือยทองที่นอร์ทลอนดอนให้ได้แต่ทว่าไม่ว่าจะสโมสรใดนะครับที่หวังอยากจะได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทัพค่าตัวของเขานั้นเนี่ยไม่ถูกแน่นอนนะฮะด้วยฟอร์มการเล่นของเขาระดับสโมสรบวกกับฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขากับทีมชาติเดนมาร์กในศึกยูโร 2020 นะครับทำให้ประธานสโมสรซามโดเรียนั้นออกมาเปิดเผยมูลค่าของนักเตะรายนี้ ไม่ถูกเหมือนอย่างก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนคาดกันว่าตัวเลขกลมๆนะครับอยู่ประมาณที่30ล้านปอนด์แต่เมื่อเขายิงประตูเพิ่มได้อีกนะครับราคาก็จะขยับไปอีก40ล้านปอนด์โอ้โหจะแพงอะไรขนาดนี้นะครับยิงทีนะฮะราคาพุ่งกระฉูดเลยนะฮะ ค่าตัวของดาวเตะรายนี้สูงสุดอยู่ที่40ล้านปอนด์นะครับเฟเรโรประธานสโมสรซามโดเรียได้กล่าว สำหรับข่าวต่อมาครับ คาดว่าแฟนจิ้งจอกสยามนะครับจะสบายกันบ้างแล้วนะครับในอันดับหนึ่งเมื่อมีรายงานระบุว่าดีลของเจมส์เมดิสันนะครับจะย้ายมาร่วมทัพอาร์เซนอลนั้นเนี่ยตามที่ประโคมข่าวกันไปก่อนหน้านี้ได้จบลงแล้วนะครับซึ่งไม่ได้เป็นไปตามข่าวลือแต่อย่างใดซึ่งหลังจากที่มีข่าวเจมส์เมดิสันเพลย์เมเกอร์ตัวสำคัญของจิ้งจอกสยามเตรียมไปร่วมทัพปืนใหญ่ทำให้แฟนบอลบางกลุ่มของเลสเตอร์นั้นผิดหวังไม่น้อยแต่ตอนนี้นะครับตามรายงานของสื่อชื่อดังนะครับในประเทศอังกฤษอย่าง Express ยืนยันแล้วนะครับว่าดีลนี้ได้จบลงแล้วตามรายงานเนี่ยยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าหัวหน้าชุดดูแลการซื้อขายนักเตะของสโมสรอาร์เซนอลอย่างเอดูนั้นเนี่ยได้ถอดใจกับดีลนี้ไปแล้วเนื่องจากป้ายราคาของเพลย์เมเกอร์รายนี้อยู่ในระดับที่พวกเขามองว่าไม่พร้อมจ่ายจริงๆเพราะมีราคาสูงถึง80ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับเลสเตอร์ไม่เคยคิดอยากจะขายหนึ่งในเพลย์เมเกอร์ที่ดีที่สุดของ Premier League ของพวกเขาออกไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับและเชื่อว่าดาวเตะรายนี้นะครับที่เปรียบเสมือนสมบัติอันล้ำค่าของพวกเขานั้นเนี่ยยังคงอยู่ในถิ่นคิงเวอร์สเตเดียมต่อไป โรมาโน่นักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนนะครับยังได้เปิดเผยอีกว่าดีลนี้มันยากเกินไปสำหรับอาร์เซนอลที่จะสามารถเสกให้เป็นจริงได้ตามที่พวกเขาปรารถนา สำหรับข่าวต่อไปครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเหมือนกำลังพยายามที่จะสร้างความเชื่อมโยงระหว่างปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเดนิเจมส์นะครับกับเลสเตอร์ซิตี้อีกครั้งหนึ่งในตลาดซัมเมอร์นี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่การพูดถึงนี้เกิดขึ้น ปีกรายนี้กับเลสเตอร์ซิตี้เกี่ยวกับดีลการย้ายสลับขั้วจากโอลด์แทรฟฟอร์ดมายังคิงส์สเตเดียมนั้นเนี่ยของเดนิเจมส์ยังถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายนะครับตั้งแต่ 2-3 ซีซั่นก่อนหน้านี้ แน่นอนว่าการเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างเดนิเจมส์ที่มีทั้งความเร็ว และความสามารถในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมแบบนั้นเนี่ยเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม และชาญฉลาดของเลสเตอร์อย่างแน่นอนหากเกิดขึ้นจริงนะครับ สำหรับข่าวต่อมา liverpool ยังสนใจคว้าตัวของฮาวิบรานนะครับหลังจากมีข่าวเชื่อมโยงกับแข้งรายนี้ แม้ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายออกจากเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะที่ liverpool นะครับต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมพวกเขา แต่มีรายงานว่าพวกเขานั้นต้องการโล่นักเตะออกจากทีม ก่อนถึงจะสามารถคว้านักเตะเข้ามาร่วมทัพได้ทำให้อนาคตของดิวอกโอริกี้แล้วก็ชาคิลี่ยังไม่แน่นอน ด้านนิวโจนนะครับผู้สื่อข่าวชื่อดังนะครับ go.com ให้สัมภาษณ์ผ่าน The Red Mean นะครับทีวีว่า บางครั้งมันก็ยากที่จะสื่อความหมาย แต่มีบางสิ่งที่คุณต้องรู้ สิ่งที่คุณสงสัย และสิ่งที่คุณไม่รู้ ผมยอมรับการเปิดเผยมีบางสิ่งที่ผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ liverpool แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้คือ ผมได้พูดคุยกับทีมสตาฟโค้ชและก็แมวมองของ liverpool ชื่อบางชื่อที่ปรากฏขึ้น และพวกเขาพูดว่าใช่ เขาเป็นผู้เล่นที่ดี เขาเก่งมาก และบราเนตเป็นหนึ่งในนั้น เขาอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่ liverpool เซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ คุณจะรู้ได้อย่างแน่นอนนะครับว่ามีคนจำนวนมากรวมถึงสตาฟโค้ชและก็รวมถึงเหล่าแมวมองต่างๆ ที่คิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมาก ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ